จุดเริ่มต้นของเกมทองคำโลก เสียงลมหายใจของระบบเศรษฐกิจโลกเหมือนกำลังสั่นไหว ความเงียบที่ปกคลุมอยู่เต็มไปด้วยสัญญาณซ่อนเร้น หลายประเทศเริ่มมองหาที่พึ่งใหม่ เมื่อความเชื่อมั่นต่อค่าเงินหลักเริ่มถูกกัดกร่อน ผู้คนทั่วไปอาจยังไม่รู้สึก แต่ในห้องประชุมของธนาคารกลางและกองทุนขนาดใหญ่ ได้มีการพูดถึงทองคำในฐานะที่ไม่ใช่เพียงเครื่องประดับ หากแต่เป็นเสาหลักที่พร้อมจะค้ำยันเมื่อโลกเผชิญพายุครั้งใหญ่ หากย้อนกลับไปในอดีต ทองคำเคยเป็นแกนกลางของระบบการเงิน โลกเคยเชื่อมค่าเงินเข้ากับทองคำ ทุกธนบัตรคือคำสัญญาที่สามารถแลกกลับมาเป็นทองคำได้จริง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความมั่นคงนั้นถูกสั่นคลอน เมื่อบางประเทศตัดสินใจปลดทองคำออกจากระบบ กลายเป็นการเปิดทางให้การพิมพ์เงินไร้ขีดจำกัด ขณะเดียวกัน ความเสี่ยงสะสมก็เริ่มก่อตัว ช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา เศรษฐกิจโลกถูกขับเคลื่อนด้วยกระดาษมากกว่าทองคำ หนี้สินท่วมหัวประเทศมหาอำนาจ การบริโภคที่เกินกำลัง และการลงทุนที่พึ่งพาความเชื่อใจมากกว่าความจริง แต่เมื่อความเชื่อใจเริ่มร้าวราน ทุกสายตาก็หันกลับไปมองวัตถุสีทองที่ถูกขุดขึ้นจากพื้นดิน ไม่ว่าจะอยู่ในมือของรัฐบาลหรือประชาชนธรรมดา มันยังคงเป็นเครื่องหมายของความมั่งคั่งที่แท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจ การสะสมทองคำกลายเป็นเกมที่เงียบ แต่เดิมพันสูง รัฐบาลบางประเทศเลือกกักตุนไว้ในห้องนิรภัยลึกใต้ดิน ขณะที่นักลงทุนรายใหญ่ ซื้อสะสมโดยไม่โฆษณาออกสู่สาธารณะ เพราะรู้ว่าหากพูดมากเกินไป ราคาจะพุ่งขึ้นทันที การเงียบจึงกลายเป็นยุทธวิธีที่ปลอดภัย ทองคำไม่เพียงเป็นทรัพย์สิน แต่ยังเป็นเครื่องมือทางอำนาจ ผู้ครอบครองมากเท่าไหร่ ก็มีสิทธิ์ต่อรองในเวทีโลกมากขึ้น เมื่อดุลอำนาจทางเศรษฐกิจขยับ รอยร้าวระหว่างค่าเงินหลักกับความเป็นจริงทางการคลังยิ่งเด่นชัด การกลับมาของทองคำในฐานะเสาหลักจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นการเตรียมพร้อมของผู้ที่รู้ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยน บรรยากาศเช่นนี้ทำให้ทองคำไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์อีกต่อไป มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนระเบียบโลก เศรษฐีเงียบ รัฐบาลและกองทุนต่างมองเห็นทิศทางเดียวกัน แม้ประชาชนทั่วไปยังไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน แต่ความจริงได้เริ่มเดินไปแล้ว การกลับมาของทองคำคือบทแรกของการเดินทางสู่ยุคใหม่ ที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเคลื่อนไหวลับของจีน เมื่อโลกยังคงจดจ่ออยู่กับเสียงเอะอะของตลาดการเงิน จีนกลับเลือกใช้ความเงียบเป็นเกราะกำบัง ภายใต้ความนิ่งสงบภายนอก รัฐบาลได้ดำเนินการสะสมทองคำอย่างต่อเนื่อง ห้องนิรภัยใต้ดินที่ไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะ ถูกเติมเต็มด้วยแท่งทองที่ถูกนำเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ทุกการเคลื่อนไหวถูกวางแผนอย่างละเอียด เพื่อไม่ให้สร้างแรงกระเพื่อมจนใครทันได้รู้ตัว ทองคำสำหรับจีนไม่ได้เพียงการลงทุน หากแต่เป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่ใช้ต่อรองกับโลก เมื่อสหรัฐพึ่งพาดอลลาร์เพื่อสร้างอำนาจ จีนก็ตอบด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันของตนเอง ทองคำจึงเป็นเสมือนเกราะที่พร้อมป้องกันเมื่อเกิดแรงกดดันจากภายนอก และยังเป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศนี้ไม่อาจถูกบังคับให้เดินตามเส้นทางที่ผู้อื่นกำหนด ในรายงานอย่างเป็นทางการ ตัวเลขการถือครองทองคำของจีน ดูเหมือนคงที่หรือเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ในความเป็นจริง การเคลื่อนไหวที่ซ่อนอยู่มีมากกว่านั้น หลายสัญญาณบ่งชี้ว่า จีนใช้วิธีซื้อผ่านเส้นทางที่ไม่เป็นทางการ บางครั้งผ่านธนาคารท้องถิ่น บางครั้งผ่านพันธมิตรที่ไม่เป็นที่จับตา การแบ่งซื้อเล็กๆ หลายครั้ง ช่วยพรางสายตาของตลาดโลกไม่ให้รู้ถึงปริมาณที่แท้จริง ความลับนี้ยิ่งเพิ่มแรงกดดัน เพราะไม่มีใครรู้ว่าจีนสะสมทองคำจริงๆ ไปแล้วเท่าไหร่ ตัวเลขที่แท้จริงอาจสูงกว่าที่ประกาศหลายเท่า การพรางตัวเช่นนี้ทำให้คู่แข่งไม่สามารถวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ และยังสร้างความไม่แน่นอนที่บั่นทอนความเชื่อมั่นต่อค่าเงินกระดาษของฝ่ายตรงข้าม การตัดสินใจสะสมทองคำไม่ใช่เพียงเรื่องเศรษฐกิจ แต่คือการเตรียมพร้อมในเชิงยุทธศาสตร์ หากวันหนึ่งโลกต้องเผชิญความปั่นป่วนของค่าเงิน ทองคำที่กักตุนไว้จะกลายเป็นตาข่ายนิรภัย และยังเป็นเครื่องมือที่จะใช้กำหนดทิศทางของระบบการเงินใหม่ การเคลื่อนไหวเงียบนี้ทำให้หลายประเทศเริ่มจับตา บางประเทศในเอเชียและตะวันออกกลาง เริ่มหันมาซื้อทองมากขึ้นเหมือนเดินตามรอย เพราะไม่อาจมั่นใจได้ว่าความมั่นคงของเงินดอลลาร์จะยืนยาว หากมหาอำนาจอย่างจีนยังเลือกเก็บทองเป็นแกนกลาง
เศรษฐีเงียบและพลังทุนใต้ดิน ในขณะที่รัฐบาลและธนาคารกลางเป็นผู้เล่นที่ถูกจับตาเสมอ ยังมีกลุ่มที่ไม่ค่อยถูกพูดถึง นั่นคือ เศรษฐีเงียบ ผู้ที่ไม่ปรากฏบนเวทีสาธารณะ แต่มีอำนาจมากพอจะเขย่าตลาดโลกได้ ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขามักไม่ผ่านการประกาศ ไม่ผ่านหน้าสื่อ และไม่ต้องการให้ใครรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เศรษฐีเงียบเหล่านี้ไม่ได้ไล่ตามกระแสเหมือนนักลงทุนทั่วไป พวกเขาเลือกสะสมทองคำอย่างมีระบบ เน้นการซื้อที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ใช้เครือข่ายที่ซับซ้อนในการจัดหา บางครั้งผ่านตลาดมืด บางครั้งผ่านบริษัทตัวแทนที่ซ่อนร่องรอย จนยากที่ใครจะคาดเดาปริมาณจริงที่ถูกสะสมไว้ เหตุผลที่พวกเขาเลือกทองคำไม่ใช่เพียงหวังผลกำไร แต่เป็นการป้องกันภัยในระดับลึก เศรษฐีเงียบเข้าใจว่าความมั่งคั่งที่ผูกติดกับกระดาษหรือดิจิตอลสามารถหายไปได้ภายในชั่วข้ามคืน แต่ทองคำแท่งในมือคือหลักประกันที่มั่นคงที่สุดในวันที่ระบบการเงินสั่นคลอน เมื่อสังคมภายนอกยังคงเชื่อมั่นในดัชนีหุ้นและกระดาษที่พิมพ์โดยรัฐบาล เศรษฐีเงียบกลับมองเห็นรอยร้าวที่กำลังขยายตัว เขาเลือกจะไม่พูดแต่ลงมือเก็บทองอย่างต่อเนื่อง บางรายถึงขั้นสร้างห้องนิรภัยส่วนตัวในต่างประเทศ เพื่อแยกทรัพย์สินออกจากสายตาของรัฐและสถาบันการเงิน สิ่งที่น่าสนใจคือการสะสมของเศรษฐีเงียบ สอดคล้องกับทิศทางของจีนอย่างน่าประหลาด เมื่อประเทศมหาอำนาจเลือกทองเป็นเกราะ เศรษฐีกลุ่มนี้ก็มองเห็นเหมือนกันว่า อนาคตไม่แน่นอน ทองคำจึงกลายเป็นภาษาลับที่ทั้งรัฐและทุนใต้ดิน ใช้สื่อสารโดยไม่ต้องออกเสียง ความเงียบนี้กลับสร้างแรงสะเทือนยิ่งกว่าเสียงดัง เพราะไม่มีใครรู้ว่าปริมาณทองคำที่ถูกดูดออกจากตลาดไปอยู่ในมือใครมากแค่ไหน การซื้อที่เกิดขึ้นแบบไม่เปิดเผยยังทำให้ตลาดโลกขาดข้อมูลที่แท้จริง ตัวเลขที่เห็นอาจไม่สะท้อนความจริง และนี่คือช่องว่างที่ทำให้เศรษฐีเงียบถือไพ่เหนือกว่า ท้ายที่สุดเมื่อวิกฤตปะทุ เศรษฐีเงียบเหล่านี้จะไม่ใช่เพียงผู้รอด แต่ยังเป็นผู้กำหนดกติกาใหม่ พวกเขาจะมีทองคำในมือมากพอจะใช้เป็นอำนาจต่อรอง ขณะที่ผู้ที่ยังยึดติดกับกระดาษจะถูกคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงซัดจนตั้งตัวไม่ทัน
การทรุดตัวของค่าเงินดอลลาร์ เสียงคำมั่นที่เคยดังว่า ดอลลาร์คือเสาหลักของโลก เริ่มกลายเป็นเพียงเงา เมื่อหนี้สาธารณะของสหรัฐพุ่งสูงจนยากจะควบคุม ตัวเลขหนี้ที่เคยดูเป็นเพียงสถิติ กลับกลายเป็นระเบิดเวลาที่เดินนับถอยหลังอย่างไม่หยุดยั้ง การพิมพ์เงินมหาศาลเพื่ออุ้มเศรษฐกิจในยามวิกฤต ยิ่งทำให้ค่าเงินขาดความน่าเชื่อถือ ทุกธนบัตรที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดโลก กลายเป็นคำถามว่ามีมูลค่าจริงเท่าใด ในอดีต ดอลลาร์แข็งแกร่งเพราะเป็นเครื่องมือในการค้าระหว่างประเทศ น้ำมัน ทองคำ และสินค้าส่วนใหญ่ถูกซื้อขายด้วยเงินสกุลนี้ แต่เมื่อพันธมิตรบางประเทศเริ่มปฏิเสธ และหันไปใช้สกุลเงินอื่น ความมั่นคงที่เคยแน่นหนาก็ถูกสั่นคลอนอย่างชัดเจน จีน รัสเซีย และกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกกลาง เริ่มผลักดันการค้าด้วยเงินหยวนและทองคำแทนการพึ่งพาดอลลาร์ ความเชื่อมั่นที่ถูกบั่นทอนสะท้อนชัดผ่านตลาดพันธบัตร นักลงทุนจำนวนมากเริ่มเทขายสินทรัพย์สหรัฐเพื่อหาที่หลบภัยใหม่ เมื่อผู้ซื้อรายใหญ่หายไป รัฐบาลจำเป็นต้องอาศัยการพิมพ์เงินเพิ่มเพื่อชำระหนี้เก่า และนี่คือวงจรอันตรายที่ทำให้ค่าเงินอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่อง ประชาชนทั่วไปอาจยังใช้ดอลลาร์ในชีวิตประจำวัน แต่ในเวทีโลก เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆว่า บทบาทของเงินสกุลนี้อาจไม่ยืนยาวอีกต่อไป สัญญาณเตือนปรากฏในรูปแบบของความผันผวนที่สูงขึ้นในตลาด การเก็บสะสมทองคำของประเทศต่างๆ และการตั้งคำถามจากนักวิชาการว่า หากดอลลาร์ไม่ใช่ศูนย์กลาง โลกจะหมุนไปอย่างไร เมื่อความจริงเริ่มปรากฏ การทรุดตัวของดอลลาร์ไม่ได้หมายถึงการล่มสลายทันที แต่เป็นการเสื่อมถอยลงทีละขั้น ความน่าเชื่อถือที่ลดลงทีละน้อย จะบีบให้ประเทศต่างๆ ต้องหาทางเลือก และทองคำก็ถูกดึงกลับมาเป็นแกนกลางอีกครั้ง ในเกมอำนาจโลก ดอลลาร์ที่เคยครองบัลลังก์กำลังเสียที่มั่นทีละน้อย บทเรียนนี้ย้ำชัดว่าไม่มีสกุลเงินใดคงอยู่ชั่วนิรันดร์ เมื่อความเชื่อใจหายไป ต่อให้ธนบัตรยังพิมพ์ได้ไม่สิ้นสุด ก็ไม่อาจกู้ศรัทธาที่แตกสลายแล้วกลับคืนมาได้
เงินหยวนกับการท้าทายอำนาจโลก ในวันที่ดอลลาร์เริ่มสูญเสียเสถียรภาพ จีนกลับเลือกก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เงินหยวนที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงสกุลเงินภายในประเทศกำลังถูกผลักดันให้กลายเป็นเครื่องมือเชื่อมโยงการค้าโลก รัฐบาลจีนใช้ทุกเวทีระหว่างประเทศในการสร้างเครือข่าย ทั้งการทำข้อตกลงกับประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน การตั้งระบบชำระเงินใหม่ และการเสนอให้ใช้ทองคำเป็นหลักประกัน เพื่อให้คู่ค้าเชื่อมั่นว่าเงินหยวนมีความมั่นคงมากกว่าที่เคย การเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการวางแผนยาวนาน จีนเข้าใจดีว่าการโค่นล้มดอลลาร์ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ภายในชั่วข้ามคืน แต่การกัดกร่อนอย่างต่อเนื่องต่างหากที่จะทำให้อำนาจเก่าค่อยๆเสื่อมสลาย ทุกครั้งที่มีข้อตกลงการค้าด้วยหยวน แทนดอลลาร์ โลกก็ขยับเข้าใกล้ระเบียบใหม่อีกก้าว
ทองคำถูกนำมาใช้เป็นเสมือนเกราะค้ำยัน หากมีใครลังเลที่จะใช้หยวน จีนก็เสนอทางเลือกด้วยการผูกสัญญากับทองคำ สิ่งนี้ทำให้เงินสกุลที่หลายคนยังไม่เชื่อมั่น กลับมีน้ำหนักมากขึ้น เพราะมีทองคำคอยยืนยันอยู่เบื้องหลัง เป็นกลยุทธ์ที่แหลมคมและแตกต่างจากดอลลาร์ที่อิงเพียงความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจสหรัฐ เมื่อประเทศผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่เริ่มหันมารับหยวน ความเปลี่ยนแปลงจึงขยายวงกว้าง ยิ่งไปกว่านั้น ธนาคารกลางหลายแห่งเริ่มสำรองเงินหยวนไว้ควบคู่กับทองคำเพื่อกระจายความเสี่ยงจากดอลลาร์ การตัดสินใจเหล่านี้สะท้อนชัดว่า โลกไม่ได้ยึดติดกับค่าเงินเดียวอีกต่อไป สำหรับจีน เงินหยวนไม่ใช่เพียงสกุลเงิน แต่เป็นเครื่องหมายของอธิปไตยและการท้าทายต่ออำนาจเดิม การก้าวขึ้นมาในฐานะคู่แข่งของดอลลาร์ คือการประกาศว่าโลกไม่จำเป็นต้องหมุนรอบประเทศเดียวอีกแล้ว หากระบบการเงินเปรียบเสมือนสนามประลอง เงินหยวนก็คืออาวุธใหม่ที่จีนยื่นขึ้นมาอย่างมั่นใจ บรรยากาศเช่นนี้ทำให้หลายประเทศต้องทบทวนท่าทีของตนเอง บางชาติยังคงเกาะดอลลาร์ แต่บางชาติเลือกจะทดลองเดินเคียงข้างจีน ไม่ว่าทางใด โลกกำลังก้าวเข้าสู่สภาวะที่มีมากกว่าหนึ่งศูนย์กลาง และทุกย่างก้าวของหยวนก็คือการส่งสัญญาณว่าการเปลี่ยนดุลอำนาจได้เริ่มต้นแล้ว สัญญาณเตือนพายุการเงินครั้งใหญ่ บนผิวน้ำอาจดูเหมือนสงบ ตลาดหุ้นยังคงเคลื่อนไหว เศรษฐกิจบางประเทศยังประกาศตัวเลขเติบโต แต่หากสังเกตให้ลึกลงไป จะพบรอยร้าวที่ค่อยๆ ขยายกว้าง เสียงเตือนเริ่มดังจากหลายทิศ ทั้งตลาดพันธบัตรที่ไร้ผู้ซื้อ ปริมาณหนี้ที่สูงจนเกินการควบคุม และการไหลออกของเงินทุนที่วิ่งเข้าหาทองคำอย่างเงียบแต่หนักแน่น บรรยากาศเช่นนี้ไม่ต่างจากก่อนเกิดวิกฤตใหญ่ในอดีต ตัวเลขที่ถูกเผยแพร่อย่างเป็นทางการดูมั่นคง แต่ในความจริงกลับเต็มไปด้วยการปรุงแต่งเพื่อรักษาความเชื่อมั่น การใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินยืดเยื้อมาหลายปีทำให้เศรษฐกิจเสพติดสภาพคล่อง เมื่อธนาคารกลางเริ่มถอนยา แรงสั่นสะเทือนก็ยิ่งทวีความรุนแรง นักลงทุนที่มีประสบการณ์ต่างรู้ดีว่า เมื่อกระแสเงินไหลเข้าสู่ทองคำอย่างต่อเนื่อง แสดงว่ากำลังมีบางสิ่งผิดปกติ ความต้องการทองคำไม่ใช่เพียงเพราะราคาสวยงาม แต่เพราะความไม่มั่นใจในอนาคต หากทุกคนพร้อมใจกันถือทอง แปลว่าความเชื่อมั่นในระบบกำลังสลายไปทีละชั้น ตลาดตราสารหนี้เองก็ส่งสัญญาณชัด อัตราผลตอบแทนที่ผันผวนผิดธรรมชาติ สะท้อนความกังวลว่าหนี้จะไม่อาจชำระได้ตามกำหนด รัฐบาลต้องกู้เพิ่มเพื่อจ่ายหนี้เก่า วงจรเช่นนี้ไม่ต่างจากการขุดหลุมใหม่เพื่อกลบหลุมเดิม ยิ่งนานวันยิ่งถลำลึกจนไม่มีทางออก ในมุมของประชาชนทั่วไปอาจยังไม่เห็นชัดเจน ทุกอย่างยังดูดำเนินไปตามปกติ แต่เบื้องหลังความเงียบกลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน คล้ายภูเขาไฟที่สะสมพลังรอวันปะทุ เหตุการณ์เล็กน้อยอย่างการล้มละลายของสถาบันการเงิน หรือการผิดนัดชำระหนี้ของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง อาจเป็นประกายไฟที่จุดให้ทั้งระบบลุกไหม้ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือ การเชื่อมโยงกันของตลาดโลก วันนี้ไม่มีประเทศใดอยู่โดดเดี่ยว หากพายุพัดถล่มตลาดหนึ่ง แรงกระเพื่อมจะวิ่งไปทั่วทุกมุมโลกอย่างรวดเร็ว คลื่นลูกเดียวอาจกลายเป็นพายุที่กวาดล้างทั้งทวีป และไม่มีใครรู้ว่า หลังพายุสงบ โลกการเงินจะเหลือโครงสร้างเดิมอยู่หรือไม่ ทองคำที่ถูกสะสมไว้จึงไม่ใช่เพียงการ
บทบาทใหม่ของทองคำ เมื่อกระแสความไม่มั่นคงปกคลุมไปทั่ว ทองคำที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงสมบัติที่เก็บสะสม กลับถูกนำกลับมาวางไว้กลางเวทีอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ได้มีค่าแค่ในฐานะสินทรัพย์เพื่อเก็งกำไร หากแต่กลายเป็นเสาหลักที่หลายประเทศใช้เป็นหลักประกันในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน ธนาคารกลางในหลายภูมิภาคเริ่มเพิ่มสัดส่วนทองคำในทุนสำรองระหว่างประเทศ การตัดสินใจเหล่านี้สะท้อนความไม่มั่นใจต่อเงินกระดาษอย่างชัดเจน ทุกแท่งทองที่ถูกเก็บสะสม คือการลดการพึ่งพาสกุลเงินหลักที่กำลังอ่อนแรง การเคลื่อนไหวเช่นนี้ไม่เพียงเปลี่ยนสมดุลของตลาด แต่ยังเปลี่ยนวิธีคิดของโลกต่อการจัดการความมั่งคั่ง ทองคำยังทำหน้าที่เป็นตัวชี้วัดพลังอำนาจใหม่ ยิ่งใครถือครองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีสิทธิ์ในการต่อรองมากขึ้นในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ จีน รัสเซีย และกลุ่มประเทศที่ท้าทายดอลลาร์ ต่างใช้ทองคำเป็นเครื่องมือเสริมสร้างน้ำหนักทางเศรษฐกิจ ขณะที่ชาติเล็ก ซึ่งไม่สามารถถือทองคำปริมาณมหาศาล ก็ต้องเผชิญแรงกดดันมากขึ้นในการรักษาเสถียรภาพ
บทบาทใหม่ของทองคำยังสะท้อนในตลาดการค้าโลก ข้อตกลงบางส่วนเริ่มใช้ทองคำเป็นหลักประกันทำให้การค้าระหว่างประเทศไม่จำเป็นต้องยึดติดกับเงินดอลลาร์เพียงอย่างเดียว การเปลี่ยนแปลงนี้แม้ยังไม่เด่นชัด แต่เป็นเหมือนรากที่เริ่มหยั่งลงลึก รอวันที่แตกหน่อ และกลายเป็นระบบใหม่ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทรัพย์สินจริง ไม่ใช่เพียงคำมั่นจากรัฐบาล นักลงทุนรายใหญ่และเศรษฐีเงียบก็ให้ความสำคัญกับบทบาทใหม่นี้เช่นกัน พวกเขามองว่าทองคำคือเครื่องมือป้อง
บทสรุปบนเส้นทางวิกฤต เส้นทางที่โลกกำลังเดินอยู่เต็มไปด้วยแรงกดดันซ่อนเร้น เหมือนสายน้ำเชี่ยวที่ค่อยกัดเซาะตลิ่งโดยไม่ทันสังเกต จีนสะสมทองคำเงียบๆ เศรษฐีลึกลับทยอยกวาดซื้อ ประเทศมหาอำนาจเริ่มสูญเสียศรัทธาในดอลลาร์ และเงินหยวนกำลังท้าทายอำนาจเดิม ทุกเหตุการณ์เชื่อมต่อกันจนกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่ไม่มีใครหยุดได้ ผู้ที่ถือทองคำในวันนี้ไม่ได้เพียงเก็บสมบัติ แต่กำลังถือกุญแจของโลกอนาคต เมื่อระบบการเงินที่พึ่งพาความเชื่อเริ่มแตกร้าว ความจริงที่จับต้องได้คือสิ่งเดียวที่สามารถสร้างหลักประกันใหม่ได้ ทองคำจึงกลายเป็นเครื่องชี้ชะตาว่าใครจะยืนหยัดและใครจะล้มลง ในมุมของประเทศเล็ก การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจหมายถึงแรงกระแทกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ค่าเงินผันผวน การค้าสั่นคลอน และทุนสำรองที่ถูกทดสอบอย่างหนัก ประชาชนทั่วไปก็อาจต้องเผชิญค่าครองชีพที่สูงขึ้น ข้าวของแพงขึ้น และความไม่แน่นอนในชีวิตประจำวัน แต่ในอีกด้านหนึ่ง นี่คือโอกาสที่จะได้เรียนรู้ว่าความมั่งคั่งแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขบนหน้าจอ แต่อยู่ที่สิ่งที่คงทนเหนือกาลเวลา บรรยากาศเช่นนี้คล้ายกับหน้าประวัติศาสตร์ที่กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ ระเบียบโลกที่เคยมั่นคงกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก เสียงสั่นไหวของตลาด เสียงสะสมทองคำจากคลังลับ และเสียงกระซิบของเศรษฐีเงียบ ล้วนสะท้อนว่าโลกกำลังเดินเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเงิน เมื่อพายุการเงินลูกใหม่พัดมา คำถามไม่ใช่ว่าใครจะรอดหรือใครจะล้ม แต่คือใครจะถือกุญแจในการสร้างระเบียบใหม่ ทองคำไม่ได้เพียงแต่โลหะที่เปล่งประกาย หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นบทใหม่ ที่ทุกคนต้องเผชิญไม่ว่าพร้อมหรือไม่ก็ตาม